เอาแล้วเอาแล้ว ขึ้นแล้ว หัวหน้าของขึ้นแล้ว ไอ้คำศรีเห็นแล้วเนาะ
เฮ้ย เฮ้ย บางคนเต้น บางคนเบิ่ง
สบายดี สวัสดี มื้อนี้เจอกับ PKS Michael คือเก่าเนาะ มื้อนี้เฮามาที่ มาหยังเกาะ มาหยัง
มาหาหี
เฮ้ย มาหยังเกาะ แก้งกลางเนาะ มากับอ้ายหลี ตุ้ยกลางนา แล้วก็ทรงสตาร์วิน นี่ บุคคลนี้
สบายดี
อ้ายก้อยเนาะ
แชนแนล
<laughs> ตัดออกแล้ว แชนแนลออกแล้ว
คำศรีเด้ คำศรี
นี่ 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 คำศรี
แล้วก็คำศรีบ้านพีนเนาะ
แม่นล่ะ
แม่น
บ่แม่นคำศรีหน้า
หน้าโหนก บ่แม่น เอาออกแล้ว เอาโหนกออกแล้ว เอาโหนกออกแล้ว
บ่แม่นโหนกแชนแนลบ่
โหนกแชนแนล
โสดบ่ แสดงโสดบ่
เดี๋ยวสิไปถ่ายทางรูปไปเบิ่งเนาะ ไป ตอนนี้ก็ลงมาอยู่ลุ่มแล้วเนาะ เอาหมวกอ้ายหลีมาใส่ เอ้ย โซทรงไอ้เท่จากบาทหนึ่ง มาอีก ลงมาฮอดตู้ไปเนาะ มีไอ้ตุ้ยกลางนานั่งอยู่นี่ แล้วก็โซสตาร์วิน ส่วนไอ้คำศรี โอ้ บ่ได้ยินเนาะ บ่ได้ยิน อันนี้ก็ไอ้คำศรีเนาะ ไอ้ก้อย แล้วก็พุ่นไอ้อาลีข้างหลัง หยอกผู้สาว ถ่ายรูปนำผู้สาวอยู่พุ่นนะ มานั่งຫຼິ້นแบบชิวๆ กินเหล้ากินเบียร์น้อยพุ่นนะ ผู้สาว ผู้สาว เพิ่นหยอกผู้สาวว่าซั่น
คนดัง
อิหยังอันนี้
ตายแล้ว
ฮ้องหยังอันนี้
ฮ้องอลิจักเลย ถือใจเล็กน้อยนะมึง โย่
เอามันเบื่อเลย โอ้ สั่งน้ำก้อนน้ำผู้สาว
มันถ่ายกับสี
ผู้สาวมาส่งหยังอ้ายหลี
น้ำก้อน
ใช่ไหมครับ
ส่งน้ำก้อน น้ำก้อน น้ำมีอารมณ์
กินแล้วมีอารมณ์เหรอ
โอ้ยกูยังพอเตะอยู่เนาะ
อย่าล้มอย่าล้มนะ
ทั้งก็ได้ก่อน ขาดอง
อ่ะเนาะครับคำซีหยอกผู้สาวคำซีหยอกผู้สาว โอ้ยเจ้าสู้เอ้ยมาเจ้าสู้ อันนั้น คำซีหยอกผู้สาวพี่น้อง
มีแพทย์แล้วบอก มีแพทย์แล้ว
โอ้ยยังบ่ทันมีแฟน อ่ะ คอยแล้ว คอยแล้วว่าอยากแย่งบักซี
เอาอันเดียวนี่แหละอันนี้เอาไว้
ตายเท่านี้พ่อแหละ
เอาไว้เด้ออย่าให้ใจใครว่าเว้ย
โอ้ย
เอามา
ไว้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 
เอาแล้วเอาแล้วขึ้นแล้วหัวหน้าของขึ้นแล้ว ไอ้คำสีเห็นแล้วแล้ว
บางคนเต้นบางคนเบิ่ง
สาวมาส่งนกก้อนแล้วเนาะ
จักจองหนึ่งเนาะ
นี่ในตัวจักจอกจักจอก
โอ้เมื่อกี้นี่ต้องไปอันนี้ไม่ค่ะเนาะอยู่แก่งกลางเนาะ อย่าลืมมาสนับสนุนเด้ผู้เดียวเด้อห่วงกูเด้อมาฆ่าปอบมึง อะไร
กูบอกกูหักกูหักคนนี้นะ
เออมึงหักก็หัก กูจะไปสู้เองก็ได้
มีเมียแล้ว
แต่เงินอยู่ใส่
เอาตอนนี้กับไอ้คำสีเนาะไปกับไอ้อาลีจักเด้เนาะ ไปหาหยอกผู้สาวเนาะโอ้ไอ้อาก้อย
ไอ้บ่ได้ไปไอ้บ่กล้า
ไอ้อาก้อยยานเมียเอ๊ะยังบ่มีเมีย ยังโสดอยู่เนาะไอ้บอยก้อย
ไอ้บ่มีปล่อยเข้าไป
ปล่อยไปผู้สาวป้าตัว บ่อยากเว่าแล้วผู้สาวเนาะบ่ได้บ่ได้ไปหยอกผู้สาวอยู่พุ่นละ เอาแล้วเอาแล้วโอ้ตายตาย จังไหนเนี่ยโอ้ เบิงเบิงดูการแต่งตัวของเขา <laughs> การแต่งตัว อะไรนะ
สลิปบ่ใส่
<laughs> สลิปใส่
ลืมใส่สลิป
อู้ตายตายตาย
ลืมใส่สลิป ถ้าเห็นทำได้ ใส่สลิป
หำหลอดออกมาหมดแล้ว
ตำรวจตำรวจคนเมายาบ้า
แต่เก่า
ในการเต้นนะ เราเต้นเดี๋ยวเต้นเอาเต้นเอา
แน่ที่บ่ได้วะ
ສະບາຍດີທຸกคน มาสาวหัว มาสาวหัวนำກັນເດີທຸກຄົນເດີ. ມີສາວຫົວມ່ວນໆ ມື້ນີ້ ມານີ້ ມານີ້.
ໂອ້ຍ ສາວຫົວຍອງບໍ່ ສາວຫົວຍອງບໍ່?
ເປັນສາວຫົວຍອງ.
FC ວ່າຢາກເບິ່ງທ່າເຕັ້ນ ແອວອ່ອນໆ ກວ່ານີ້ ມີເມຍແອວຕ້ອງອ່ອນ.
ແມ່ບໍ່ນຸ່ງສົ້ງສະລິບ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ນຸ່ງສົ້ງສະລິບ ບໍ່ໄດ້ນຸ່ງສະລິບ.
ເຊັດບາດນີ້.
ເອົາບໍ່ ເອົາບໍ່ ໃນຄລິບນະ ເປັນໄຮໄລ.
ໂອ້ຍ ມຶງຢ່າເດີ
ມາພີ່.
ໂອ້ຍ ເລື່ອງໜຶ່ງຄືໃຫ້ບໍ່ ບໍ່ເອົາເດີ.
ເອົາ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າຫຼິ້ນແລ້ວແລ້ວ ຖ່າຍກໍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຫຼາຍເນາະ ຖ່າຍມັນມີເພງແດ່ທີ່ວ່າຕິດລິຂະສິດເນາະ. ນີ້ອ້າຍກ້ອຍ.
ຕອນນີ້ພວກເຮົາທ່ຽວແລ້ວເນາະ ຢູ່ແກ້ງກາງ.
ແມ່ນ.
ພວກເຮົາກໍຊິພາກັນກັບຫ້ອງບັດນີ້ ກັບໄປອັດເພງເທ່ມາແລ້ວບໍ່ວະ? ບໍ່ສົ່ງ
ເຮົາຊິກັບໄປອັດເພງຕໍ່ເນາະ ເພງຂອງ ມີຂອງອ້າຍກ້ອຍ ອ້າຍອາລີເນາະ ແລ້ວກະອ້າຍຕຸ້ຍກາງນາເນາະ. ຖ້າຕິດຕາມເນາະ ທາງຊ່ອງຕຸ້ຍກາງນານີ້ແຫຼະ. ດຽວຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ເດີ. ໃຜທີ່ວ່າເຂົ້າມາເບິ່ງໃໝ່ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ກົດ Subscribe ເນາະ ກົດໃຫ້ພວກເຮົາແດ່ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ Michael ເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ. ບາຍ. ໄອ້ຫຼີເນາະ ຫາກໍຂຶ້ນມາເພິ່ນ ເບິດຈັກຈອກຢູ່ຫັ້ນ.
ຫຼາຍຈອກຢູ່. ປິດຄລິບບໍ່ນີ້ ປິດຄລິບ ປິດ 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 ເບິ່ງ ເບິ່ງ ຊິປິດໃຫ້ເບິ່ງ.
ປິດແລ້ວ ເອົາຕີນລົດນະ ເອົາຕີນລົດ ເອົາຕີນລົດ.